รัฐวิกิจบรลาครับผมในเรื่องนี้ก็รับบทเป็นริวนะครับผมมาจากเรื่อง Breakup zone ครับ ก็จะเป็นชีวิตวัยมหาลัยครับผมของผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เคยจริงจังในเรื่องความรักครับผมจนไม่สามารถรู้ว่าความรักที่แท้จริงเป็นยังไงจนจับพลัดจับผลูไปรู้สึกดีกับคนที่เคยอยู่ข้างๆเรามาตลอดเวลาครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะจบยังไงต้องไปรอดูนะครับผม Breakup zone ครับ character ริวก็จะแตกต่างจากตัวจริงนิดหน่อยครับผมก็จะเป็นคนร้ายๆครับผมเจ้าชู้นิดๆนะฮะแล้วก็ปลาไหลไหลไปเรื่อยครับผมแล้วก็เป็นเสือด้วยครับ เล่นคู่กับนิ้งครับผมในเรื่องรับบทเป็นจินนี่นะฮะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับผมที่ได้เล่นกับน้องนิ้งครับผมเพราะว่าน้องนิ้งก็เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็มีความสามารถครับผมก็สนุกสนานครับเฮฮาปาจิงโกะ ครับผมในเรื่องตัวละครริวก็จะมีความสัมพันธ์กับนิ้งนะครับแล้วก็จินนี่แล้วก็เป็นเพื่อนกับบอลลูแล้วก็เมฆด้วยครับผมก็จะไปโผล่เรื่องนู้นเรื่องนี้ครับผมก็รอดูเอาครับผม ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับผมรับบทเป็นริวแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทางทีมงานวาบิซาบิทุกคนนะครับผม ถามว่าตัวละครกับตัวเราแตกต่างกันตรงไหนก็แตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับผมผมเป็นคนใสๆครับผมไม่ร้ายฮะตามคนไม่ค่อยทันครับผมส่วนตัวละครริวก็จะเป็นคนร้ายๆหน่อยๆครับก็คือตรงข้ามกันเลยก็ว่าได้ครับผม ถ้าอยากสลับบทกับใครล่ะครับไม่อยากสลับบทกับใครเลยครับเพราะรู้สึกว่าเราถูกเลือกมาเพราะบทนี้ครับก็เลยอยากทำบทนี้ให้มันดีที่สุดครับผม ความรักครั้งแรกของผมเหรอครับก็ต้องย้อนกลับไป ยี่สิบสี่ ปีครับผมตั้งแต่วันที่ผมคลอดออกมาครับผมผมก็รู้สึกเลยว่าผมรักเขามากครับแล้วก็รู้สึกว่าเขามีบุญคุณเมตตากรุณาอุเบกขากับผมมากครับก็คือหมอทำคลอดนั่นเองครับแม่แม่ครับผมรัก รักครั้งแรกก็คือครอบครัวครับผมพ่อแม่พี่สาวครับเพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่ต่างอะไรจากแฟนคลับเลยเพราะว่าเขาก็ support ในทุกๆเรื่องที่เราทำครับผมแล้วก็ให้กำลังใจทุกครั้งเวลาเราล้มครับ ชอบความรู้สึกรักแบบไม่มีอะไรตอบแทนไม่ต้องมีอะไรตอบแทนครับผมแล้วก็ไม่ต้องติดค้างอะไรกันครับผมเหมือนใจแลกใจกันครับอย่างแขนขวาผมสักทรงองค์นารายณ์แขนซ้ายสักชาราชสีห์ไม่เกี่ยวครับผมอยากเล่นเฉยๆ ครับผมสำหรับเพลงเลิกเก่งนะฮะก็แปนก็จะมีส่วนร่วมในการร้องเพลงครับเพราะว่าถ้าแปนไม่ได้ร้องก็ไม่ใช่เพลงของแปนนะฮะ แล้วก็ได้รับเกียรติจากคุณพี่ดิวอรุณพงศ์นะครับผมในการเรียบเรียงเนื้อแต่งเนื้อครับผมแล้วก็เรื่องเนื้อแรปก็แต่งเองครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากฮะส่วนเนื้อเพลงก็จะตามชื่อเพลงครับเลิกเก่งก็คือเลิกเก่งในที่นี้ก็คือเลิกทำตัวเก่งจะได้เจอความรักดีๆสักทีครับผมจะทำเก่งไปทำไมไม่รู้ไม่เลิกสักทีสุดท้ายก็เลยไม่เจอคนดีๆเขาอยากให้ร้องครับ ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับผม Breakup Zone ครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ เรื่องในวงโคจรของ Project เซเว่น Project นะครับผมก็สามารถติดตามกันได้ครับผมที่แอปพลิเคชัน iQIYI นะครับผมรอติดตามครับ ขอบคุณมากครับ